ปีใหม่นี้ขอให้คลายจากทุกโศก ให้ปลอดโรคพ้นภัยที่มัวหมอง ให้มีโชคมากลาภด้วยเงินทอง ที่หมายปองให้สมหวังดั่งใจเทอญ สวัสดีค่ะ นางร้านแว่นด็อกเตอร์อายสาขากระทุ่มแบนนะคะ ในช่วงวาระดิถีปีใหม่นี้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดี กำลังใจที่ดี และขอให้มีความสุข ขออวยพรให้ท่านจงประสบแต่ความสำเร็จในทุกๆสิ่ง ให้มีความสุขในการใช้ชีวิตทุกๆวัน ขอให้สิ่งที่ท่านได้ตั้งใจเอาไว้สมหวังทุกประการ ขอให้ครอบครัวทุกท่านจงพบเจอแต่ความสุข ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ และให้สิ่งที่เลวร้ายค่ะหายไปหมดเลยนะคะ ให้มีความสุขกาย สุขใจปราศจากทุกข์โรคภัยต่างๆทั้งหมดเลย ให้มีลาภมีทรัพย์สินกิจการรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ และสุดท้ายนี้นางขอให้ลูกค้าทุกท่านพบกับความรุ่งเรืองตลอดไปค่ะ